กราบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซี แปด เอส ยี่สิบสาม และ Royal Pass A สิบสอง ก็ได้มีการรีแรงแล้วก็รี อาร์ พี ไปที่เรียบร้อยนะคะ ของรางวัลในรอบนี้ก็กดเข้ามาดูกันได้ สกินเปิลมินิอีกแล้ว จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านของกรอบคอน คล้ายๆกับกรอบของ Ultimate Royal เลย ฉายาใครที่ไม่ได้รับนะคะ ไปกดรับได้ในกล่องจดหมายนะคะ ของรางวัล อาร์ พี นั้นในการปลดล็อกก็เช็คเช่นเคย มีให้ปลดล็อกอยู่ สาม เรท สาม ราคา สำหรับซ้ายประหยัดสุดคุ้มนะคะ กดเข้าไปตรงนี้ เลเวล หนึ่งถึงห้าสิบ สามารถกดซื้อได้ในราคา สามร้อยหกสิบ ยู ซี แต่ก่อนอื่น ก่อนจะไปปลดล็อก ใครที่เติมหลังจากการอัปเดต อาร์ พี เข้าไปตรงเติมเงินนะคะ ไม่ได้ให้เติมนะ ให้มารับในส่วนของคูปองส่วนลด หกสิบ ยู ซี นะจ๊ะ อย่าลืมมากดรับกันด้วยก่อนปลดล็อก อาร์ พี ไปหน้า อาร์ พี กันต่อ เมื่อได้รับมาแล้วนะคะ เขาจะนำมาใช้ลดถึง หกสิบ ยู ซี เลยเห็นไหม เราจะเสียแค่ สามร้อย ยู ซี เท่านั้นในการปลดล็อกไปจนถึงเลเวล ห้าสิบ จะบอกว่าอันนี้เขาเรียกว่าการปลดล็อกนะคะ ไม่ได้เป็นการรับรางวัล รางวัลเนี่ยได้รับแน่ๆ แต่เราจะต้องไปทำภารกิจเพื่ออัพเลเวลก่อน เราถึงจะค่อยๆรับของรางวัลทีละเลเวลมา สำหรับในทางด้านของการซื้อ หนึ่งถึงห้าสิบ เนี่ย ยู ซี ที่จะได้รับคืนคือ สามร้อยหกสิบ ยู ซี เพราะฉะนั้นอะไรคะ เราจะได้กำไรมา หกสิบ ยู ซี เลยนะแบบนี้ และ ยู ซี ที่ได้รับคืนมานะคะ สามร้อยหกสิบ ยู ซี เนี่ย เราสามารถนำไปปลดล็อกต่อสำหรับใครที่อยากจะเก็บต่อในเลเวลที่ ห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย นะคะ ก็นำ ยู ซี ในส่วนนี้ไปปลดล็อกกันต่อได้ และหลังจากจบไปแล้วถึงเลเวล หนึ่งร้อย ยู ซี ที่สะสมที่ได้รับคืนมาก็จะมีอีก สามร้อยหกสิบ ยู ซี เพราะฉะนั้นเป็นการเติมที่ไม่เสียอะไรเลย ก็แค่เติมเข้าไป แต่ ยู ซี จะได้รับคืนมา และยังได้กำไรอีก หกสิบ ยู ซี ด้วย ใครที่คิดว่า เอ๊ะ จะเติมดีไหม เติมไปเถอะ คือคุ้ม คุ้มโคตรโคตร แถวบนเนี่ยจะเป็นสำหรับสายฟรีนะคะ ก็มีของเยอะเลย สำหรับข้างล่างก็เป็นแบบเติม แบบเติมจะได้รับทั้งสองรูปแบบทั้งสองแถวเลยนะคะ เนี่ย เลเวลหนึ่งก็น่ารักแล้ว มีเศษท้าย มีเศษคูปอง มีเหรียญ โอ้ มีอะไรเยอะมาก เหรียญบ้าน นี่มีเศษเพชรแดงด้วย สกินก็คือเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดของรางวัลคือมีทุกเลเวลนะคะ ใครบอกไม่คุ้มเดี๋ยวตีเลย จะซื้อแบบไหนก็คุ้ม หรือใครที่มี ยู ซี ขึ้นมาหน่อยก็ปลดล็อกไปเลยทีเดียว เจ็ดร้อยยี่สิบ ยู ซี อันนี้ก็เอามาลดได้เหมือนกันนะคะ หกสิบ ยู ซี ก็จะเสียอยู่แค่ หกร้อยหกสิบ ยู ซี เท่านั้น และ ยู ซี ที่เราจะได้รับคืนมานะ ถ้าเราเก็บไปจนถึงเลเวลหนึ่งร้อย ก็จะได้คืนมา เจ็ดร้อยยี่สิบ ยู ซี ในส่วนนี้เราสามารถเก็บไว้แล้วก็เอาไปปลดล็อกใน อาร์ พี ในซีซั่นหน้าได้อีกนะคะ อันนี้คือสายประหยัด และใครที่มีงบขึ้นมาหน่อย แต่อยากได้ของรางวัลพิเศษมากกว่านั้น ก็จะมีทางด้านของกรอบรูป อาร์ พี มีท่าเต้น ฉลองกินไก่ แบบไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ ใครอยากมีเอฟเฟกต์ก็ต้องไปอัพเอา แล้วก็มีรูปปั้นด้วย นอกจากนั้นก็จะมีสิทธิพิเศษ กดเข้ามาดูกันได้เลย ใครที่ยังไม่ปลดล็อกก็ดูได้นะคะ ดูดิ ของแดงคือมีทั้งหมด สาม ชิ้นนะ ตอนเลเวลสี่สิบ ได้มา สอง เป็นชุดผู้หญิง แล้วก็ชุดกระต่ายอีกหนึ่งชุดนะคะทุกคน skin ปืนก็คือมี ห้า skin เลยนะ เดี๋ยวนะ พี่ขอดูหน่อยว่า skin รถมันอยู่ตรงไหน มินิบัส มินิบัสเลเวลเจ็ดสิบห้าก็มา ทำไมในช่อง spoil เขาลืมเหรอ ก่อนจะไปปลดล็อกทุกคนมาดูนี่ของรางวัลในร้านค้า อาร์ พี อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มนะคะ สามารถสุ่มได้เลยโดยการกดใช้ ยู ซี หรือรอไปจนถึงเลเวลหนึ่งร้อย ก็ใช้คะแนน อาร์ พี ในการสุ่มก็ได้ อุ๊ย มี skin ทองด้วย นอกจากนั้นก็มี skin ระเบิดนะคะ ที่จะต้องเลเวลหกสิบ ก่อนถึงจะปลดล็อกได้ ขายในราคา หนึ่งพันสองร้อย ยู ซี มี kill feed เอฟเฟกต์สวยมาก หมายถึง เอฟเฟกต์ kill feed เอฟเฟกต์อื่นๆไม่มี ถ้าเต้นใครไม่ได้ปลดล็อกแบบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ยู ซี ก็ปลดล็อกให้ซื้อในเลเวลห้าสิบ ราคา หกร้อย ยู ซี มีท่าอื่นด้วย อันนี้จะเป็นการ์ดนะคะสำหรับการปลดล็อกร่างสำรองของรางวัลใน บี พี รอบที่แล้ว ใครเก็บไปไม่ถึงเลเวลแปดสิบ ก็สามารถมาซื้อได้ โคตรจะแพง กล่องนี้นะคะ ปลดล็อกในเลเวลสามสิบ เป็นกล่องสุ่มทรงผม สุ่มนะ ฟังดีๆ อยากได้ผมแกะ ชายสองหญิงสามนะคะ โคตรแพง แล้วก็มีของอื่นเหมือนเดิม รวมไปถึงสีสเปรย์ด้วย โอเค อันนี้จะเป็นหน้าของการทำภารกิจ ใครที่ไม่มั่นใจว่าจะเก็บไปจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยหรือเปล่า ก็ไปทำภารกิจก่อน แล้วค่อยไปปลดล็อก อาร์ พี ที่หลังนะคะ เราจะปลดล็อกเลเวลไหน หรือว่าจะปลดล็อกตอนไหนก็ได้นะ อย่างตอนนี้เนี่ย ถ้าสมมุติพี่อ่ะซื้อแบบแพ็คธรรมดาแบบ สามร้อยหกสิบ ยู ซี เมื่อปลดล็อกแล้วนะคะ ตอนนี้พี่เลเวลสิบ ซื้อแพ็คเล็กนะคะ ก็ของรางวัลพี่จะได้ไปจนถึงเลเวลสิบ นะ ณ ตอนนี้นะคะ เราก็เก็บไปเรื่อยๆนะ จนถึงเลเวลห้าสิบ แล้วก็เมื่อถึงห้าสิบแล้ว ทุกคนเห็นไหม มันจะล็อกตรงนี้ นี่มันจะล็อกตรงนี้ แล้วก็กลับมาซื้อให้ปลดล็อก ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย ต่อ ก็อย่างที่บอกก็นำ ยู ซี ที่ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงห้าสิบอะ เอาไปปลดล็อกต่อได้นะคะ แต่ของพี่อะซื้อแบบล่วงหน้าไปแล้วแหละ มีสิทธิพิเศษอื่นๆเยอะเลย ก็เลยกดซื้อไป อืม แล้วก็เลเวลพี่อะก็จะได้เพิ่มมาอีกนะคะ แพ็คพิเศษมันจะได้มาอีก ยี่สิบสี่ เลเวล แล้วก็มีสิทธิพิเศษเพิ่มอีก สามร้อยหกสิบ คะแนน คะแนน อาร์ พี หนึ่งร้อย คะแนนเท่ากับ หนึ่ง เลเวลนะ ทางด้านของ อันนี้ก็จะมีคะแนนโบนัสนะคะ ใครทำก็อย่าลืมไปกดรับด้วย อย่างที่บอกไป หนึ่งร้อย คะแนนต่อ หนึ่ง เลเวล อันนี้จะเป็นคะแนนฟรี โอเค เดี๋ยวพี่อัปเกรดเลยละกัน จาก สิบ เป็น สามสิบเจ็ด เป็นไง อ่ะ อ่ะ ฮะ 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 และสำหรับใครที่อยากเลเวล หนึ่งร้อย ในวันนี้แบบไม่ต้องเสียเยอะ ให้ไปกดซื้อในทางด้านของแพ็กกิจกรรม อาร์ พี จิ้มเข้าไปเลย จะซื้อกี่กล่องก็ได้ หนึ่งกล่องราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน ยู ซี สามารถซื้อได้สูงสุดถึง สิบ กล่อง และในส่วนนี้นะคะ ยู ซี ที่เราเสียไปในการซื้อทุกกล่องก็จะได้รับคืนทุก ยู ซี เลย ใครจะซื้อให้รีบซื้อในตอนแรกๆเลย เพราะว่าในการคืน ยู ซี นั้นเราจะต้องไปทำภารกิจ หนึ่งพัน คะแนนนะคะ หรือว่าคะแนนที่เราสะสมทำภารกิจ หนึ่งพัน แต้ม ก็จะเท่ากับเอามาคืน หนึ่งพัน ยู ซี เดี๋ยวพี่ซื้อเลย ตอนนี้พี่ขาดอีกเท่าไหร่อะ เมื่อกี้พี่เลเวลเท่าไหร่นะ สามสิบเจ็ด ใช่ไหม ขาดอีกประมาณ เนี่ย ซื้อไป เจ็ด แพ็คก็จะได้รับทั้งหมด เจ็ดสิบ เลเวล หนึ่งแพ็คนะคะ จะมี สิบ เลเวล ดังนั้น เจ็ด แพ็คก็ เจ็ดสิบ เลเวล เจ็ดพัน ยู ซี แล้วก็จะได้คืนในภายหลัง ไม่ได้รับคืนทีเดียวนะ อย่างที่บอกไปก็ไปเก็บภารกิจเอา ค่อยๆคืนทีละ หนึ่งพัน ยู ซี ซื้อเลย พุ่งปูด พุ่งป๊าด แล้วก็จะมีในทางด้านของสร้างทีม ก็สร้างทีมนะคะ เรียบร้อย สามารถเชิญ นี่เชิญคนในแคลน สามารถเชิญใครก็ได้นะคะ เข้ามาในทีมเราด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ คน ก็จะได้รับรางวัลตามจำนวนคน ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นทั้งเซิร์ฟนะคะ นี่ตัวบ่งชี้ว่า อาร์ พี นี้น่าสนใจแค่ไหน ตอนนี้ สี่ ล้านแล้วอะ สมาชิกทีม อาร์ พี ทั้งเซิร์ฟเวอร์ เยอะนะ ใครไม่มีทีมก็กดขอเข้ามาได้นะคะ กดรับของรางวัลเลยละกัน นี่เป็นไงชุดไอดอล Orange Pop ผมกับชุดแยกกันนะ skin ปืน เอ็ม สิบหก อีกแล้ว skin เครื่องบิน skin หมวก skin สกอร์เปียน ท่าสาวน้อยหุ่นเชิด ชุดสาวน้อยหุ่นเชิด นักอืด ว้าว น่ารัก เอ็ม เจ็ด และน้องกระตุยฟันเล็กนะ สายโหดในรอบนี้ นี่ เลเวลคอลเลคชันเพิ่มด้วยนะคะ คะแนนของรางวัล อาร์ พี เนี่ย จะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าคะแนนคอลเลคชันนะ แต่รอบนี้มีของแดงสามเลยไง อุ๊ย เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลัง เราพูดถึงเรื่อง อาร์ พี จบหรือยัง สิทธิพิเศษนะคะ สำหรับสายที่ซื้อ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ยู ซี จะได้รับท่าที่พี่ไม่มีเนี่ย ก็เพราะว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ใหม่ ปั้นใหม่นะ สามารถเลือกรับได้หนึ่งท่านะ เอาท่าไหนดีวะ ใครที่มีแล้วก็กดเป็นนี่ คูปองคลาสสิกสองใบ อ่ะ ได้ละ แล้วก็จะมีรางวัลนะคะ ที่ปลดล็อกต่อเนื่อง เนี่ยเห็นไหม ซีซั่นที่สี่ เมื่อใช้ต่อเนื่อง หก ซีซั่น หรือว่าปลดล็อกต่อเนื่อง หก ซีซั่นนะคะ ก็จะได้รับเป็น ทุกคนเคยเห็นบนเครื่องบินไหมที่เป็นแถบสีทองนะคะ อันนี้แหละ ก็จะขึ้นชื่อแทนสีฟ้า แต่ถ้าเป็นแบบ ใครที่ซื้อแบบแค่ Elite Pass นะคะ ก็จะได้เป็นพวกฉายาเนี่ย เป็นของรางวัลชั้นบน แต่ถ้าใครซื้อแบบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ยู ซี ก็จะได้ทั้งบนและล่างนะคะ ได้เหมือนกันกดรับการ์ด อันนี้จะเป็นการ์ดสำหรับการปลดล็อกภารกิจนะคะ อันไหนที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ หรือว่าขี้เกียจไปทำ เราก็ใช้การ์ดในการปลดล็อกได้ ก็จะมีการท้าทายรายสัปดาห์ แล้วก็ท้าทายสองซีซั่นนะคะ ก็ค่อยๆทำไป จริงๆอ่ะ แค่เข้ามาออนเกมนะคะ เล่นมั่งไม่เล่นมั่ง อาร์ พี ก็อัพนะ ส่วนอันนี้เราอยากรู้ว่าเราคะแนน อาร์ พี เท่าไหร่ก็เข้ามาดูในอันดับก็ได้นะคะ ของพี่เนี่ย หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบ คะแนน อาร์ พี ในการที่จะเป็นเจ้าของเครื่องบินเนี่ย เราจะนับจากคะแนน อาร์ พี ตรงนี้แหละ หรืออะไรอีกเนี่ย เหมือนลืมอะไรก็ไม่รู้อะ นึกไม่ออก
ขอแนะนำร้าน Gas Top Up บริการเติมเกม pubg Mobile และเกมอื่นๆ อีกเพียบ ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี การันตีด้วยผู้ใช้ สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ติดตามข่าวสารได้ที่ทางเพจ Gas Top Up สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท Gas Top Up อย่าลืมแอดด้วยนะคะ
ถ้าฉลองกินไก่ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ อันนี้เป็นท่าที่ได้รับมาในของรางวัล อาร์ พี เนาะ อันนี้นะทุกคนมันไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ อัปเกรดทันที ตอนนี้คุณมีศูนย์คาถา โอ้โห พี่มีแต้ม อาร์ พี เหลืออยู่ไง แต้ม อาร์ พี ที่ได้เนี่ย เมื่อกี้ก็คือไปซื้อกล่องกิจกรรม อาร์ พี แล้วก็มันแต้มเกิน หนึ่งร้อย เลเวลเนาะ แต้มที่เหลือมันก็จะกลายเป็นแต้มของ อาร์ พี นะคะ คะแนน อาร์ พี นี่ไง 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 ซื้อได้สามชิ้น ขาดอีกสอง ก็สามารถไปซื้อได้ในร้านค้าเบ็ดเตล็ดนะคะ นี่ไงทุกคน พอดีมีเหรียญจีอยู่ อัปเกรดได้ทันทีเห็นไหม มันก็จะเป็นท่าเหมือนเวลาที่เรากินไก่นะคะ แล้วทำไมไม่ใส่ชุดใหม่ อุ๊ย ใส่หัวอื่นได้เหมือนเดิม แต่มันไม่เข้าไง มันก็ต้องเป็นหัวอันนี้ปะล่ะ กระต่ายโหด หูน้องกระดิกได้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อน อันนี้นะคะจะใช้การ์ดอัปเกรด สี่กับแปด เปลี่ยนตรงไหนได้บ้างเนี่ย ตรงได้ อ๋อ ตรงที่มันเป็นสีสีสามารถเปลี่ยนได้หมดนะ มือก็ได้นะ ใช้เหรียญเงินในการเปลี่ยนสีชุดนะคะ แล้วก็มันจะมีการอัปเดตในทางด้านของรางวัล Season Collection นะ เข้าไปตรงที่ เลเวล นะคะ จิ้มไปตรงที่ Season โอ้โห เนี่ย พุ่งไป เลเวล ห้า แล้วทุกคน เลเวลที่หก ก็สามารถแชร์ชุดนะคะ ให้กับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็คนที่เป็นเพื่อนของเราได้ ฉากรอบนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่คนที่ชอบแบบเรียบๆก็น่าจะชอบแหละ มันเป็นฉากเคลื่อนไหว ใครที่อยากได้ถาวรก็ รอของสุ่มวงล้อจ็อกเกอร์นะคะ วงล้อที่สองนู่นเลย มันจะมีฉากแบบพื้นฐานให้เราได้แลกกัน และตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นการเติมนะคะ อย่าลืมกดรับชุดฟรีด้วยทุกคน น่ารักเนาะ skin ปืนก็อยากได้ซื้อเอานะคะ ปืนพก หนึ่งร้อยแปดสิบ ยู ซี สำหรับของขวัญเติมเงินมีไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม อย่างที่เห็นก็นะคะ เมื่อเติมครบ หกสิบ ยู ซี ก็ได้รับเลย ขึ้นมา หกสิบ ยู ซี แต่จะบอกว่าหลอด ยู ซี ที่ซื้อเนี่ย อันนี้เขาไม่นับรวมกับโบนัส ดูยังไงนะคะ ดูง่ายๆเลย ทุกคนเห็นข้างหลังเหลืองๆไหม อันนั้นคือโบนัสการเติมนะคะ สำหรับหลอดที่เราจะขึ้นเนี่ย ก็คืออันข้างหน้านะคะ ที่เป็นสีขาว อย่างแพ็คปกติเราจะซื้อกัน แพ็คอันนี้เนาะ แปดพันหนึ่งร้อย ยู ซี เราจะได้หลอดนั้นขึ้นมาแค่ หกพัน ยู ซี เท่านั้นนะคะ ดังนั้นใครอยากได้ไปจนถึง สามหมื่นหกพัน ยู ซี ก็เติมทั้งหมด หก แพ็คนะจ๊ะ มันจะมีกล่องสุ่ม ยู ซี ด้วย หนึ่งพันสองร้อย ไปจนถึง หกพัน ยู ซี นะคะ ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย